เปิดบ้านไทย PBS วันนี้ ร่วมรับฟังแรงบันดาลใจของผู้ผลิตรายการอยู่ดีมีแฮงที่อยากสื่อสารเรื่องราวในบ้านเกิด เพื่อให้พี่น้องคนอีสาน
แถมก็
หวนคิดถึงบ้านอีกครั้ง
ไปคือแม่ไปจั่งซี้แหล้ว
สวัสดีค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาพื้นที่บอกเล่าเรื่องราวจากภูมิภาคต่างๆ ก็ได้กลับมาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เลยทำให้แฟนๆ ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานและภาคใต้ ได้ส่งความคิดเห็นเข้ามาค่ะ ในช่วงแรกวันนี้เปิดบ้านไทย PBS ได้รวบรวมความคิดเห็นที่น่าสนใจ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ
อยากนั่งมองตะวันตื่นนอนละริน
ความคิดเห็นแรกในวันนี้มาจากแฟนรายการ The Noeth องศาเหนือ ที่ชื่นชมการนำเสนอเพลง เชียงของของเรา คุณสุวรรณาให้ความเห็นว่า เพลงและภาพทุกช่วงทำนอง มองเห็นความสุขสงบน่ารื่นรม อยากใช้ชีวิตแบบนี้บ้าง ต่อมาเป็นความคิดเห็นจากแฟนรายการ แลตะแลใต้ ที่ได้ติดตามตอนวิถีบนทางเปลี่ยน คุณธัญญาให้ความเห็นว่า เป็นรายการที่สนใจความเป็นอยู่แบบพื้นบ้านนำเสนอภาพและเนื้อหาได้ดี และความคิดเห็นสุดท้ายมาจากน้องสุมาริน นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่บอกว่า ประทับใจรายการอยู่ดีมีแหง ตอนคิดฮอดสร้างช้างเป็นอย่างมาก เพราะทำให้หวนกลับไปคิดถึงชีวิตในอดีตอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้เปิดบ้านไทย PBS มีโอกาสได้สอบถามความคิดเห็นเพิ่มเติม จากน้องสุมารินผ่านทางโทรศัพท์ครับ
ความรู้สึกตอนที่ได้ดูรายการอยู่ดีมีแฮงตอนบ้านสางช้างนะคะ มันทำให้คิดถึงภาพเก่าๆ เนื้อเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆ แรกๆก็ทำให้เรารู้สึกอมยิ้มค่ะ หลังจากนั้นก็มาพีคตรงที่ไปสัมภาษณ์คุณตาคนนึงแล้วถามว่า คุณตาลูกจากบ้านไปนานแค่ไหนแล้ว คุณตาก็หยุดคิด มันเป็นช็อตที่เงียบๆ มันทำให้เราได้คิดตามค่ะ เราน้ำตาคลอเลยแบบเรานึกถึงตอนสมัยที่เรา มาอยู่กรุงเทพกับพ่อกับแม่ แล้วพ่อแม่เราก็จากบ้านมาตั้งแต่อายุ 18 ปี จนเลี้ยงเรามาจนถึง 22 ปีอะค่ะ ทำให้รู้ว่าคนอีสานหลายๆคนที่พลัดถิ่นมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย เขาไม่ได้มีปัญหาแค่คนเดียว หลายคนเขาก็คิดถึงบ้านเหมือนกัน ทำให้เราเนี่ย ได้สู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ตอนเป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เฒ่าซุมนี้ได้อยู่กับลูก10กว่าปีพู้นเดะ จั่งได้หนีจากกัน
และจากความประทับใจของคุณผู้ชมในวันนี้เราได้ถือโอกาสไปพูดคุยกับคุณสันติศรีมันตะ เจ้าของผลงานเรื่องคิดฮอดสร้างช้างกันค่ะ เราจะไปถามถึงแรงบันดาลใจว่าทำไมคุณสันติถึงอยากใช้พื้นที่รายการอยู่ดีมีแฮงในการสื่อสารเรื่องราวจากบ้านเกิดของตนเองค่ะ
ตอนกลับไป ทำงานในพื้นที่บ้านตัวเองเนาะผมก็พยายามนึกถึงอยู่เอ๊ะ feel สมัยเราเป็นเด็กเราเป็นยังไงนะอารมณ์เป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะค้นหาอารมณ์แบบนั้นแล้วก็มันก็ไปเจออารมณ์หลายอารมณ์นะอย่าง คุณยายสองสามคนที่กำลังนั่งทอเสื่อเขารู้สึกว่าเออเขามีความสุขมากอะกับการที่เล่าเรื่อง ประสบการณ์ของตัวเองในสมัยสาวๆมีหนุ่มๆมาจีบและก็ แบบเล่นตรงเล่นตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นความสุขที่ออกจากตัวเขา แล้วก็พอใน part ที่เขาเล่าถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เห็นความเหงาที่มันถูกฝังไว้กับเขา ที่ยาวนานมาก เพราะว่า
สิเป็นค่าโรงเรียนบ่จักเป็นค่าขนม
ลูกหลานพอโตมาหน่อย ก็ไปกรุงเทพหมดแล้ว แทบจะไม่มีใครอยู่บ้านเลย จากเรื่องราวตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นตัวท
ไคแหน่เด้ครับซุมื้อนี้
ี่ตอกย้ำทำให้ผม
มีโทรศัพท์มือถือ
ต้องกลับไปอยู่ที่นั่นไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับพ่อแม่
มี
ไปเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ ก็เลยอยากจะกลับไปแล้วก็ไปหยิบเอาเรื่องราวต่างๆ ที่ในชุมชนแต่ละชุมชน ว่าแต่ละชุมชนเป็นอย่างไรบ้างมีข้อดีอย่างไร และจะทำอย่างไร ให้คนอีสานที่ออกมาจากบ้านนานๆก
เว้าต่อกันมาว่า
ลับไป อยู่
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าซึ
ในพื้นที่ตัวเองในบ้านตัวเอง ไปอยู่กับครอบครัวตัวเอง เราก็คาดหวังอย่างนั้นว่าคนอีสานได้ดูจะนึกถึงบ้าน
คนหนุ่มคนสาวมาเฮ็ดงาน
คิดถึงคนที่อยู่ที่บ้าน คิดถึงพ่อแม่ตายาย คิดถึงครอบครัว แล้วก็ท้ายที่สุด เขาจะกลับไปเพื่อที่จะดูแลผู้คนเหล่านั้น และพื้นที่เหล่านั้นให้งอกงามต่อไปครับ
ไทย PBS หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีวีจอภูมิภาคทั้ง 3 จอจะช่วยให้คนไทยในแต่ละภูมิภาคเข้าใจในวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่มีความหลากหลาย และนำมาสู่การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ